นฤบดินทร์ ยกขึ้นมาบอลไม่ออกเอาครับไมคอนถึงก่อนแล้วโอ้ยผู้ช่วยผู้ตัดสินโบกธงฟาวล์ครับ
เดี๋ยวดูจังหวะภาพช้าอีกครั้งนะครับว่า โดนที่บอลหรือโดนที่ขาโอ้ยยันเข้าไปเลยครับ
ฉันชัยจิตกลางนะครับจังหวะนี้ ก็ถึงช้ากว่าไมคอนครับ ก็แม่ดูไม่นานครับยังไงครับ โอ้โห ยกเลิกใบเหลืองครับ แล้วให้ใบแดงครับเหลือสิบคนครับหนองบัวพิชญะ งานเข้าแล้วครับกับเวลาที่เหลือ เป็นใบแดงครับมา ยกขึ้นมาเอาครับสุพนัท เปิดมายังติดแล้วโอ้โหจังหวะนี้มีเบียดกันผู้ตัดสินไม่ได้เป่าด้วยครับยิงย้ำอีกทีโอ้ยข้ามคาน ผู้ตัดสินบอกจังหวะนี้ไม่ฟาวล์ครับ
เนี่ยครับตักมาแล้วสวยเลยครับ แล้วเปิดฉลับนะครับจังหวะนี้สเวโรซ่าก็ขึ้นก่อนเลยครับแต่ว่าบอลลูกนี้ยังไม่ข้ามเส้นนะครับ
แต่ว่าจังหวะนี้ผู้ตัดสินโอ้โหมองว่าไม่ฟาวล์เลยครับ